กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับ เอาครับมื้อนี้ตามคำมั่นสัญญาครับช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับมาติดตาม กับตัวเลขแนวทางนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับเป็นชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ เอา FC กะ บ่ต้องดราม่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง นะครับให้ทางแอดวิไลครับได้มีกำลังแรงใจนะครับหาคลิป ตัวเลขแนวทางครับจากสำนักต่างๆ เอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับมื้อนี้ครับชุดเลขดับของพ่อกล้วยเป็นชุดดับล่างนะครับ ทางแอดวิไลนะครับตอนนี้ ได้เขียนตัวเลขแนวทางไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า แนวทางนะครับร่วมแล้ว แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับดับล่างนะครับ16มีนาคมครับ2567ชุดดับล่างครับมีรวมทั้งหมด34ชุด นะครับ34ชุดเช็คเบื้องแล้วนะครับ เป็นหยังนะครับทางแอดวิไลคือจังอยากเอาชุดเลขดับมาฝากกับเพราะว่าFC บางท่านนะครับที่มีความต้องการนะครับน้องผู้ผาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องผู้ผาเลิกโรงเรียนแล้วบ่ลูก
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้ว ครับน้องผู้ผาเลิกเรียนแล้วนะครับตอนนี้ มาไทยทำคลิปอยู่ศาลา ไปเดี๋ยวสิถามความฝันอยู่เด้อ ครับตอนนี้นะครับ
ฝันเมื่อวานไปนอนนาได้ฝันมันไปไต่เขียด
ครับ ครับ
ไปขาย
ครับ นี่กะน้องผู้ผาเลิกโรงเรียนแล้วก็มาเรียนอยู่ศาลานะครับทางแอดวิไลอาร์ตอยู่ศาลา นะครับมาต่อกันนะครับสำหรับชุดเลขดับนะครับ บาง FC บางท่านเพิ่นก็อยากได้นะครับไปเป็นแนวทาง เบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับ สำหรับผู้อยากได้นะครับสำหรับผู้บ่อยากได้นะครับเฮาก็บ่ต้องด่ามากันบ่เว้าให้กันนะครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องให้กำลังแรงใจนะครับสำหรับเจ้าของตัวเลขแนวทางครับพ่อกล้วย บ่ว่าสิเป็นชุดเลขดับ แล้วก็ชุดเลขเกิดนะครับพ่อกล้วย ก็ได้ เอามาฝากมาตอน FC ทางช่องเฮานะครับอยู่ตลอดเฮาก็บ่ต้องด่ามาใจครับเอาใจวัดใจกันนะครับเพราะว่า พ่อกล้วยได้ส่งชุดเลขดับมาให้เบิ่งตลอดนะครับ FC หลังจากที่หลุดไปนะครับก่อนหน้านั้นนะครับแล้วพ่อกล้วยก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางแอดวิไลเบิ่งตลอดก็มี FC คอมเมนต์มาอยากได้อยู่แต่ว่ามันหลุด ที่หลุดนั่น2งวดติดนะครับก็เฮาก็คือบ่ได้ลงเลย แล้วบัดที่นี่นะครับ FC งวดวันที่16กุมภาพันธ์ แล้วก็งวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาครับ FC พ่อกล้วยได้ส่งมาให้แอดวิไลเบิ่งอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าดับอยู่นะครับระหว่างงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ และกะงวดประจำวันที่1มีนาคมครับ2567ดับอยู่2งวดติดนะครับแล้วก็เคยได้บอกในคลิปแล้วนะครับ FC ว่าสิเอามาฝากมาตอน FC ถ้า2งวดติดนะครับสิเอาลงมาฝากมาตอน FC ผู้เพิ่นต้องการนะครับสำหรับคนที่ต้องการนะครับคือชุดเลขดับพ่อกล้วย สำหรับคนที่ไม่ต้องการนะครับเฮากะเอาง่ายๆเฮากะผ่านนะครับเฮากะติดตามตั้งแต่ชุดเลขเกิดนะครับเพราะว่าชุดเลขเกิดเฮากะลงให้อยู่ตลอดบ่ว่าสิเป็นชุดเลขเกิดบนล่างนะครับลงให้อยู่กะเอาง่ายๆสรุปกันแบบง่ายๆจังบ่มีดราม่าบ่อยากให้ FC ดราม่าเว้าให้กันนะครับแล้วก็ผู้เพิ่นคำนวณตัวเลขแนวทางครับเพิ่นเสียกำลังใจนะครับเอาง่ายๆก็คือ เฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องติดตามสำหรับชุดเลขดับ เฮาก็ไปติดตามชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยนะครับเอาง่ายๆนะครับเพราะว่า FC คุณพ่อคุณแม่ก็ล้วนแล้วตั้งแต่บรรลุนิติภาวะอันนี้บ่ได้สั่งได้สอนเด้อครับเพียงว่าเว้าให้ FC ให้เข้าใจนะครับ บอกให้เข้าใจนะครับบ่ได้สั่งได้สอนกันนะครับเพราะว่าบรรลุนิติภาวะหมดแล้วนะครับก็คือเอามาให้ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบนะครับสำหรับชุดเลขดับอันนี้แอดวิไลก็ขอเว้านิดนึงนะครับสำหรับผู้บ่มักนะครับก็คือผ่านสำหรับสูตรเลขดับนะครับเอาเข้าใจตอนนี้นะครับทางแอดวิไลได้เขียนครับตัวเลขแนวทาง ไว้ให้ FC เตรียมแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้นะครับวันที่7ครับช่วงบ่ายๆนะครับทางแอดวิไลครับสินำมา เป็น ชุดดับล่างก่อนนะครับเอาดับล่างมาฝากก่อนเพราะว่าให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับเบิ่งเป็นมาตรฐานไว้ซะก่อนเพราะว่าเขาสิได้ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่านนะครับและก็สำหรับ ชุดดับบนกสิตามมานะครับ กสิตามมานะครับเอาเว้าให้ FC เข้าใจกันนะครับ เว้าให้ FC เข้าใจกันนะครับเอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับพูดคุยกันนะครับเข้าใจกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลสิโซ่ตัวเลขให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกัน สำหรับ FC ที่แคปหน้าจอเป็นรอแคปหน้าจอนะครับเอาไปไว้เบิ่งเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็สำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับสิทวนตัวเลข ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน มีทั้งหมดเซ็กเบิ่งคักแล้วนะครับ FC รวม มี34ชุดนะครับ34ชุดนะครับเอา จากไหนเฮากับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ
หัวมันขวด
ครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลก็ได้เขียนแล้วแล้วครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง น้องภูผาอย่าติ่งเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวมันสิสะเทือน มุมกล้องสิบ่สวย FC สิบ่เห็น ครับ นี่ทางแอดวิไลนะครับ เขียนไว้ถ่าแล้วนะครับ เพราะว่ามันหลายตัว มันสิใช้เวลานะครับ กินเวลาของ FC เกินไปนะครับ เอาครับ พ่อกล้วย 16 มีนาคมครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ฟังแอดวิไลอ่านทวนตัวเลขให้ดีเด้อครับ มีรวมทั้งหมด 34 ชุดนะครับ 34 ชุด คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับ แอดวิไลสิอ่านเร็วจักหน่อย เพราะว่าแนวทางก็ถือว่าหลายพอสมควรนะครับ สำหรับชุดเลขดับของพ่อกล้วย มีทั้งหมด 34 ชุด เบิ่งสคริปต์ให้ดีครับ เป็นชุดดับล่างนะครับ ทางแอดวิไลสิเอานำชุดดับล่างมาปล่อยก่อนนะครับ เอาครับ เตรียมตัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ คู่แรกครับ 82 59 95 39 93 08 04 11 15 24 26 37 40 48 84 53 66 60 71 16 22 43 34 25 52 89 98 02 20 79 42 46 03 คู่สุดท้ายครับก็คือ 61 แคปหน้าจอไว้ครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอามาฝากมาต้อนสำหรับผู้ต้องการนะครับ ผู้บ่ต้องการคือแอดวิไลบอกนะครับ เฮาก็ผ่านสำหรับชุดเลขดับนะครับ เฮาก็ไปติดตามชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าล่างนะครับ ก็คือ 7997 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ พ่อกล้วยให้มา 97 นะครับ สำหรับชุดเลขเกิดนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ 9 เม็ดเดียวเต็มๆ อันนั้นคือชุดเลขเกิด เฮามาบอกว่าจ่าผ้าที่ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจกัน แล้วก็อยู่ในคลิปชุดเลขล่างนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้ FC ได้เบิ่งกันสำหรับชุดเลขเกิด อันนี้เอาชุดเลขดับมาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการชุดเลขดับ เบิ่งเป็นบรรทัดฐาน เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอามาฝากมาต้อนกัน สุดท้ายนี้ฝากคำพ่อกล้วยนะครับ ที่มาเว้ามาจากับ FC ก็คือว่า สำหรับชุดเลขดับเฮ็ดตามสูตรคำนวณ ไปชนเลขดัง ไปชนเลขความฝัน เลขนิมิตของหลวงปู่หลวงตาสำนักต่างๆ พ่อกล้วยบอกชัดเจน ยืนยันชัดเจนนะครับ กับแอดวิไลว่าบ่ได้ห้ามซื้อ ถ้าไปชนเลขดัง ชนเลขเด่นมาแต่ไสนะครับ พ่อกล้วยบ่ได้ห้ามซื้อ ซื้อได้นะครับ ดับตามสูตรคำนวณของพ่อกล้วย ดับตามสูตรคำนวณของไผของมันนะครับ ไปชนเลขดัง ชนเลขเด่น ชนเลขความฝัน เช่น ชนเลขนิมิตของหลวงปู่หลวงตาสำนักต่างๆ ซื้อได้นะครับ เป็นดับเฉพาะสูตรใครสูตรมัน ไม่ได้ห้ามซื้อ นี่พ่อกล้วยยืนยันคำนี้นะครับ FC กับทางแอดวิไล สุดท้ายนี้นะครับ ให้ FC ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำร่ำรวยๆ เงินทองสู่คู่สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ